ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีวันแดดออกลมพัดเย็นสวยสวยไปส่งลูกมาตั้งแต่เบลตื่น6 โมงใช่ไหมคะ แล้วก็ต้มน้ำให้ลูกอาบเพราะว่าบรรยากาศตอนเช้าหมอกลงอากาศเย็นมาก ทุกคนเบลก็เลยต้มน้ำไว้รอลูกเด็กๆตื่นประมาณ6:30นะคะ ถ้าไปเรียนพิเศษจะไม่ได้ fix เรื่องเข้าแถวมากมายนะทุกคนแต่ว่าเราขับรถไปอ่ะก็ไปถึงนู่นก็ประมาณ8 โมงเนาะ8 โมงแต่งตัวเสร็จก็อะไรไม่นานไงทุกคนเพราะข้าวเช้าเด็กๆเขาก็ไม่ได้กินอะไรเยอะขนมปังนมกล้วยส้มแล้วแต่ว่าวันไหนบางวันมีผลไม้บางวันมีนมกับขนมปังเขาก็จะไม่ค่อยกินตอนเช้าเยอะเท่าไหร่ก็จะเป็นหนักตอนเที่ยงอะไรประมาณนี้นะทุกคนไปส่งลูกกลับมาแล้วเบลก็มาซักผ้าเบลซักผ้าไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วแหละทุกคนแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มไว้แล้วตอนเช้าก็มาปั่นแห้งเนาะทุกคนตอนเบลอาบน้ำปั่นแห้งเสร็จเรียบร้อยไปส่งลูกกลับมาก็เลยมาตากทุกคนแดดดีมากลมก็พัดเย็นตากผ้าตากใจนะคะตากของเบลเบลจะไปตากฝั่งนู้นของลูกเบลจะเอามาใส่ที่ห้อยตากฝั่งนี้มามุมนี้ทีไรก็เสียวทุกทีทุกคนโอ้ยข่อยยานทั้งยานมดกัดกลัวว่าจะเป็นท่านแม่ทัพมากัด <laughs> ท่านบริส่งลูกน้องมาแล้วนะจ๊ะท่านสิส่งแม่ทัพมาเลยกัดเองนักเลงพอไม่ได้จ้ะฉันใส่เครื่องในแล้ววันนี้ฉันมีเครื่องในทั้งบนทั้งล่างอย่าได้มากัดฉันนะจ๊ะกัดฉันก็ถือแต่สั่นในโกนนะคะอย่างอื่นอย่างใดก็สิบ่ถือ <laughs> ตากผ้าตากใจเสร็จเรียบร้อยเบลก็ไปลงมือแพ็คของนะคะทุกคนค่ะแพ็คของเสร็จแล้วก็กุลีกุจอเวลาเดิมแหละทุกคนบ่ายเนี่ยเราก็ต้องรีบออกไปแล้วคือวันนี้ตอนบ่ายเบลก็ไปส่งของก่อนแล้วก็ไปรับน้องอดินกับอนานะคะพี่อดินจะเลิกบ่าย 3ตรงเป๊ะน้องอนาเขาก็จะเลิกบ่าย 2 ครึ่งครึ่งไม่เกินนี้นะคะทุกคนไม่เคยเกินเลยเขาปล่อยเร็วมากโรงเรียนน้องอนาเบลไปรอรับตั้งแต่บ่าย 2นู่นอย่างนี้ก็มีบางทีนะบางทีก็แบบ บ่าย 2 ครึ่งตรงเป๊ะเหมือนกันไปถึงลูกก็ออกมาแล้วช่วงพี่อดินเรียนซัมเมอร์จะไม่มีการบ้านนะคะทุกคนก็แค่ไปเรียนเสริมกับเพื่อนๆเฉยๆวันนี้พี่อดินบอกว่าได้เรียนเกี่ยวกับ ลบด้วยลบคณิตศาสตร์น่าจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะได้ลบด้วยยากมากเลยหนูทำไม่ได้แต่ว่าเพื่อนน่ะรุ่นพี่เขาสอนหนูนะพี่เขาเลยอยู่ป.2 อะไรอย่างนี้แหละทุกคน นางมีเพื่อนเป็นรุ่นพี่นะทำไม่ได้พี่เขาก็สอนนะก็อยู่เป็นนะทุกคนเด็กๆอะเนาะธรรมดาอยู่ไปอยู่มามันก็จะปรับตัวก็เหมือนเรานี่แหละไปอยู่ที่ไหน เราก็ปรับตัวเบลก็เหมือนกันไปอยู่ที่นู่นเบลก็ปรับตัวอะไรทำไม่เป็นก็ฝึกฝึกไปฝึกมาก็ทำได้ไปไหนมาไหนเองได้อะไรเงี้ยเด็กๆเขาก็จะโตไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะฝึกไปเรื่อยๆเมื่อวานนี้ลงคลิปไปเบลก็ต้อง ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ตักเตือนกันมาเยอะแยะมากมายเบลจะน้อมรับแล้วก็ นำเก็บไปคิดแล้วก็นำมา ฝึกน้องอดินแล้วก็จะบอกน้องอดินด้วยว่าเวลาขี่จักรยานก็ต้องมองซ้ายมองขวาด้วยเบลก็จะฝึกลูกแล้วก็จะไม่ให้คลาดสายตาเลยขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เป็นห่วงมากๆเลยนะคะเบลเองก็ คิดตามที่ทุกคนพูดนะเผื่อว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเบลเข้าใจทุกๆคนเลยเบลตัวเบลเองก็ คิดคนเดียวไม่ได้หรอกทุกคนเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้คนเดียวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเบลก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่ตักที่เตือนกันมาเนาะตัวเบลเองอ่ะเวลาทำคลิปนะคะทุกคนค่ะเบลก็จะปรับคลิปให้มันเร็วขึ้นบางทีเนี่ยถ้าเบลทำธรรมดาไม่ได้แบบทำคลิปเร็วๆเนี่ยมันก็จะช้าเบลถ่ายคลิปไว้บางที2คลิปหนึ่งอ่ะแบบ เอามารวมๆกันมันก็เป็น2ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเป็น2ชั่วโมงมันก็จะช้าเหมือนยืดยาดนะแต่ว่าถ้าเราปรับคลิปเร็วบ้างช้าบ้างอะไรเงี้ยมันจะทำให้คลิปของเราอะ smooth ขึ้นในการตัดคลิปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนคลิปนั้นเบลพูดกับน้องอดินใช่ไหมเบลก็พูดปกติแล้วพอน้องอดินออกไปอ่ะเบลก็เลยปรับคลิปให้มันแบบ run ให้มันแบบในระดับคูณ2คูณ3ขึ้นไปมันก็เลยแบบดูแบบปุ๊บปุ๊บเร็วดูรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นก็แบบมาเร็วเกินอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยที่ทำให้พี่ๆหลายคนตกใจนะคะเบลเองก็ลงคลิปไปแล้วนะเมื่อวานว่าถ้าคลิปธรรมดามันก็น้องอดินก็ไปจนสุดทางแล้วรถมอเตอร์ไซค์ถึงมาเนาะวันนี้ก่อนจะเข้ามาที่บ้านนะทุกคนเบลก็จะไปรับน้องอนาก่อนเป็นอันดับแรกใช่ไหมหลังจากที่เบลไปส่งของมาแล้วก็จะขับรถตรงไปตามถนนแล้วก็จะไปรับน้องอนาเป็นอันดับแรกก็จะไปรับน้องอนาแล้วขาที่เบลไปน่ะก็บ่าย 2:30แล้วนะทุกคนเบลก็แวะเข้าไปที่เซเว่นก็ไปซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่ให้ลูกเพราะว่าเบลจะขับรถเข้าไปนาวังเด็กๆอ่ะจะหิวแน่นอนเพราะทางที่จะอำเภอนากลางกับอำเภอนาวังมันก็ไกลกันอยู่นะทุกคนมันก็ใช้เวลานานกลัวว่าลูกจะหิวเบลก็เลยแวะไปเซเว่นซื้อเบอร์เกอร์ให้ลูกก่อนซื้อนมซื้อหยังอะไรที่เขาชอบซื้อนมให้อะไรแบบนี้เผื่อมันจะได้ไม่หิวเบลก็ซื้อไปเป็นเต็มถุงเซเว่นเลยกัดใส่หน้าตะแกรงรถไปแล้วทีนี้พอไปรับลูกเบลยังไม่ได้เดินเข้าไปรับน้องอนาเลยทุกคนน้องอนาก็วิ่งออกมาใช่ไหมเพราะว่าเห็นเบลเบลก็เลย อุ้มลูกมาขึ้นรถทีเนี้ยก็มีคุณตาคนหนึ่งเพิ่นก็ขี่รถกระบะพุ่นดิมารับหลานแล้วบัดที่นี่แล้วทีเนี้ยแกก็หลานแกก็เป็นเด็กผู้หญิงอายุรุ่นเรียวราวคราวเดียวกันกับน้องอนาเลยเดินออกมาแล้วรถเบลอะเป็นรถพ่วงซาเล้งใช่ไหมทุกคนแล้วก็ติดหลังคาด้วยธรรมดาเนี่ยถ้าติดหลังคาแถวเนี้ยเขาจะเป็นรถขายพวกขายของหรือว่าเป็นกับข้าวขายยืนอยู่หน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องหนูคนนั้นเขาก็คิดว่าเบลมาขายของเพราะว่าเบลแกะถุงเซเว่นแล้วคราวนี้ก็เอานมให้น้องอนากินเขาก็ชี้มาทางเบลใหญ่เลยแบบ แบบอยากได้ชี้จะเอาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเบลก็เลยมองไปเบลก็เลยยิ้มแล้ว คุณตาคนที่มารับหลานทุกคน ยายไม่ได้มาขายของอีหนู ยายไม่ได้มาขายของไม่ต้องไปชี้ ยายไม่ได้มาขายของพูดอยู่นั่นแหละทุกคน ยายไม่ได้มาขายของมุ้ยถ้าเอิ้นฉันว่าพี่เนี่ยฉันจะให้นม2 ขวดเลยนะ <laughs> แล้วแบบเด็กน่ะเขาก็มองใช่ไหมทุกคนเขาก็อยากกินเบลก็เลยเขาก็เลยแบบ จะโมโหอยู่นะ แต่ว่าก็แบบเราก็แบบเราก็แบบยิ้มแล้วก็แบบเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง <laughs> เราไม่เอาเรื่องแบบว่าความคิดส่วนตัวมาปะปนกับเด็กเบลก็เลยยื่นนมอ่ะให้น้องคนนั้นน่ะ เป็นนมกล่องเล็กๆนมเปรี้ยวกล่องเล็กกันทุกคนให้ยื่นให้อันนึงขอบคุณเราก็ไม่นะทุกคนหยิบเอาสิไปเลย คุณตาก็แบบขอบคุณค่าด้วยสิอะไรอย่างเงี้ยแม่ ให้แล้วก็ยังเนรคุณฉันบอสวัสดีฉัน <laughs> ถ้าเรียกพี่นี่จะให้2 กล่องเลยนะคุณตาทุกคนเขาแก่กว่าเบลอีกนะหน้าเบลเนี่ยมันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอเบลหน้าแก่ขนาดนั้นเลยเหรอเบลแทบจะเป็นยายแล้วใช่ไหมถ้าเรียกแบบว่า ถ้าเรียกแบบ ป้าเขาไม่ได้มาแบบว่าป้าเขาไม่ได้มาแบบมาขายของลูกอะไรเงี้ยเรียกแม่เรียกป้ากันยังว่าได้เอิ่นยายบ่เนี่ยแม่โอ้ยรับบ่ได้แล้ว คนที่มารับหลานกับบ่แม่นว่าอายุอัน รุ่นราวคราวเดียวกันกับเบลนะแก่กับเบลรุ่นพ่อรุ่นตาเบลนะทุกคนมาเอิ้นเฮายายยายเฮ้ยรับไม่ได้ทำแปลงผักตรงนี้ไม่รู้จะเสร็จวันไหนนะ ทุกคนทำได้วันละแปลง2 แปลงเนาะวันไม่ใช่วันละแปลง2 แปลงทำได้วันละแปลงทุกคนป๊อดกินเวลาไปเยอะมากเลยนะเบลทำตอน5 โมงเนี่ยไม่เสร็จนะ5 โมงเย็นทำตอน5 โมงเย็นไม่เสร็จเพราะว่าตอนกลางวันเบลก็ไม่ว่างเนาะทุกคนไปส่งลูกกลับมาใช่ไหมแล้วก็มานั่งแบบทำงานของเราก็ไปแพ็คของจังสี่เดินวิ่งเดินหลบหน้าหลบหลังอยู่ในบ้านเรานี่แหละกว่าจะได้ทำแปลงผักนี่ก็ต้องแบบไปรับลูกกลับมาตอนเย็นใช่ไหมกว่าจะทำเสร็จทีนี่ปุ๊บใช้เวลานานมากเลยนะทำแปลงผักนี่ก็แบบเหนื่อยสุดๆแล้วเราไม่ได้ทำแปลงเดียวซะด้วยเราทำเป็นแบบ 7-8 แปลง <laughs> แต่ว่าเบลก็อยากทำตรงนี้เบลรู้สึกว่ามันกว้างมากแล้วก็ เสียดายพื้นดินเนาะทุกคนถ้าจะไปปลูกหญ้าปลูกดอกไม้มันก็ยังไงก็ไม่รู้เบลชอบแบบ ปลูกเป็นสวนผักเบลอยากได้ผลผลิตที่มันแบบว่าเก็บกินได้เลยเดินรอบบ้านเนี่ยมีของกินวันหนึ่งเราไม่มีแบบข้าวกินยังไงก็มีผักลวกกินอย่างเงี้ยจิ้มกับน้ำพริกก็อร่อยแล้วในความรู้สึกเบลนะเบลคิดแบบนี้นะทุกคนปลูกตรงข้างหลังยังไม่ได้เพราะว่าข้างหลังเบลจะเลี้ยงไก่เบลจะปลูกเห็ดเบลจะทำกระท่อมเห็ดเบลจะเลี้ยงไก่แล้วก็เบลจะเอากล้วยหอมมาปลูกเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นที่ร่มมันเป็นที่แบบว่าน้ำอยู่เยอะอยู่มากอะไรอย่างเงี้ยไงทุกคน แล้วเบลเห็นคลิปคลิปหนึ่งของต่างประเทศเป็นคนจีนนี่แหละทุกคนเขาทำคลิป ปลูกผัก แล้วบ้านเขาก็เป็นทรงเดียวกันกับบ้านที่เบลอยู่เลยนะ แบบ หน้าบ้านของเขานี่แบบเขาเดินเข้ามามันก็จะเป็นสวนผักใช่ไหมอู้เป็นสองผัวเมียที่ทำสวนผักไว้สวยมากทุกคน แล้วแบบมีผักทางเดินเล็กๆเวลาที่จะไปเดินปลูกผักอ่ะเขาใช้พื้นที่แบบคุ้มมากนะทุกคน ของเบลอ่ะยังแบบถนนที่ว่าทางออกไปประตูยังจอดรถได้ประมาณ2คัน3คันนู้นนะถ้าขยับเข้าไปอีกจอดอีกคันนึงรถพี่เคยจอดฝั่งนี้มารถเพื่อนสมมติว่าเพื่อนมาก็จอดได้ประมาณ3คันข้างนอกจอดได้อีกมันก็กว้างอยู่นะทุกคนถ้าแปลงผักถ้าเรามองอย่างเงี้ยมันจะดูเหมือนว่า มุมกล้องเนาะมันอาจจะยังไม่เห็นเต็มสัดเต็มส่วนแล้วก็เบลทำออกมาเนี่ยมันยังไม่เสร็จมันก็เลยยังมองภาพไม่ออกว่ามันกว้างหรือมันไม่กว้างนะทุกคนแต่เบลคำนวณดูแล้วถนนน่ะมันกว้างมากเลยนะคะทุกคนค่ะปั่นจักรยานได้แล้วก็ เล่นสนุกได้ไม่ได้มีปัญหาเลยตรงนี้เราก็ปลูกผักไปเบลก็รู้สึกว่ามันดูแล้วก็สวยดีนะมันสบายตาดีแล้วก็ทำให้มันเป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้มันเป็นสัดเป็นส่วนด้วยอะไรด้วยมันก็จะดูสวยงามไปด้วยนะคะทุกคนทำไปทำมาก็เริ่มมืดแล้วนะคะทุกคนค่ะยุงก็หลายหลายแล้วมันกัดชอบไปกัดที่ก้นเรานะทุกคนยุงเนี่ยเรานั่งอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเราก็ขยับเขยื้อนใช่ไหมตรงข้างหลังเราเราก็ขยับไม่ได้เยอะมากแล้วก้นเบลนี่แบบโอ้มีแต่ตุ่มยุงขนาดเราใส่เครื่องในแล้วก็กัดจี้เข้าไปทุกคนค่ะฟันแหลมๆของนางน่ะจี้เข้าไปยิ่งกว่าเข็มฉีดยาคัน คันอาบน้ำเสร็จเบลเอายาหม่องสีเขียวๆน่ะทาบัดนี้แสบบาดที่นี่ <laughs> คอยละยายยุ่งค่ะแม่เบลนะบอกว่าให้เอากาบมะพร้าวมาจุดด้วยจุดให้มันเป็นควันมันจะได้ไล่ยงไล่ยุงอะไรอย่างนี้ทุกคนกาบมะพร้าวจักอยู่ใส่เบลก็ไม่มีกาบมะพร้าวทุกคนตกเย็นมานะคะมันมืดแล้วบรรยากาศแบบว่าท้องฟ้าเป็นออกสีม่วงๆคล้ำๆแดงๆส้มๆสีพีชนะทุกคนมีหลายสีมากบรรยากาศก็สวยดีนะทุกคนเบลอากาศร้อนฝนมันไม่ตกเบลก็เลยไปตักน้ำมารดน้ำต้น ฝรั่งของเราแล้วก็ต้นข้าวโพดด้วยแล้วก็ดอกไม้นี่แหละทุกคนอยู่ในบ้านเนาะรดเฉพาะเป็นต้นเป็นต้นไปเบลไม่ได้รดทั้งหมดนะคะถ้าหน้าร้อนเราก็ต้องติดแบบเบลว่าเบลจะติดสปริงเกอร์ให้มันแบบว่าน้ำมันพุ่งกระจายเลยอดินจะได้เล่นอดินกับนาเล่นน้ำด้วยนะทุกคนติดสปริงเกอร์เลยเปิดทีเดียวให้มันฟุ้งน้ำเต็มพื้นที่ไปเลยโอ้คงจะสนุกน่าดูเลยซื้อสระว่ายน้ำใหญ่ๆมานะคะทุกคนค่ะแต่ไม่ได้เอาสูงขนาดนั้นนะเอาแบบว่าให้แบบเด็กๆพอยืนได้นะแบบเอาสระว่ายน้ำเป่าลมมาวางไว้อดินกับนาก็คงจะสนุกมากเนาะแล้วพื้นที่เราก็แบบมันก็กว้างด้วยเด็กๆก็ได้เล่นสะดวกสบายโอ้ยอยู่ไปอยู่มาจะสงกรานต์อีกปีแล้วนะทุกคนจะสิ้นปีแล้วน้องอดินก็ถามอยู่นั่นแหละแม่เมื่อไหร่จะสงกรานต์เมื่อไหร่จะสงกรานต์ติดใจซะแล้วล่ะ ติดใจเลยละสิสงกรานต์เมืองไทยน่ะ สนุกที่สุดแล้ว บรรยากาศร้อนก็จริง แต่ว่าถ้าได้เล่นน้ำล่ะคุณเอ้ย สนุกสุดๆ เบลก็ชอบมากบรรยากาศสงกรานต์ เป็นเดือนเกิดของเบลด้วยนะทุกคน เดือนเมษา เป็นคนใจร้อน แต่ว่าถ้าได้โดนน้ำก็ใจเย็นอะไรแบบนี้ <laughs> มีรอยยิ้มถ้าเจอน้ำนะคะ เป็นคนใจร้อนก็จริง แต่ถ้าเห็นน้ำนี่แบบ ดูแล้วมันสบายตายังไงไม่รู้นะทุกคน มันแบบทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นเลย คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มันช้ามากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละ ถ้าเบลไม่ปรับคลิปให้มันเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช้าไหม เวลาเดินเบลก็จะช้า เบลไปไหนนะ เบลหายไปนานจังเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช้ามากเลยนะทุกคนเห็นไหม เวลารดน้ำต้นไม้ถ้าแบบปรับให้มันเป็นสองระดับสามระดับ มันก็จะแบบจวดจ้าดฟาดจวด มันเป็นบั้งไฟแสนพุ้นละ <laughs> มันก็จะแบบนั้นเลย แต่ว่าถ้าธรรมดามันก็จะเดินช้าๆอย่างเงี้ยทุกคน สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ